หลอนผีวิญญาณหลอน อยากหลอนต้องฟังเรื่องนี้
เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของยายฉันเอง ยายเล่าให้ฟังว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของยายเมื่อหลายสิบปีก่อน บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองมาก ตกเย็นทุกบ้านจะปิดประตูหน้าต่างกันอย่างเงียบงัน บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านก็มืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านเงาไม้ใหญ่ๆ ราวกับซ่อนความเร้นลับอันน่ากลัวเอาไว้ ยายเล่าว่า ในหมู่บ้านนั้นมียายชราอยู่คนหนึ่ง แกชื่อว่าป้าทุม แกอยู่คนเดียวในกระท่อมเก่าๆ ซึ่งอยู่ริมทุ่งนา ไกลออกไปจากบ้านคนอื่นๆ ทุกคนในหมู่บ้านที่รู้จักป้าทุม แต่ก็ไม่ค่อยมีใครกล้าไปใกล้กระท่อมของป้าทุมมากนัก เพราะว่าป้าทุมมีพฤติกรรมแปลกๆ ป้าไม่ค่อยพูดจา ไม่ชอบจ้องมองคนอื่น ด้วยสายตาที่ลึกและวาววับราวกับสายตาของสัตว์ป่าที่หิวโหย ทำให้ชาวบ้านไม่กล้าเข้าใกล้ป้าทุม เรื่องราวเริ่มน่ากลัวขึ้นเมื่อชาวบ้านสังเกตว่า ในช่วงนั้นสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านเริ่มหายไปทีละตัว เริ่มจากไก่หมาแมว และแม้แต่ควายในทุ่งนาที่ถูกทิ้งไว้ตอนกลางคืน ก็ค่อยๆหายไปอย่างไร้ร่องรอย บางครั้งชาวบ้านก็พบร่องรอยที่แปลกประหลาด อย่างเช่นซากสัตว์ที่ถูกทิ้งไว้ในสภาพที่สยดสยอง เครื่องในถูกกินจนหมด เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ราวกับว่ามีการกัดกินทุกอย่างอย่างกระหายเลือด ในคืนหนึ่งในช่วงที่เดือนดับ ชาวบ้านบางคนได้ยินเสียงขุดดิน เสียงนั้นดังออกมาจากทางทิศที่กระท่อมของป้าทุมปลูกอยู่ พวกเขาก็อดสงสัยไม่ได้จึงตัดสินใจแอบไปดูกันเงียบๆ ขณะเดินไปทุกคนก็รู้สึกถึงความเยือกเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเพราะอากาศหรือความหวาดกลัวที่แทรกเข้ามาในจิตใจของพวกเขา พอไปถึงกระท่อมของป้าทุม พวกเขาก็เห็นภาพที่ทำให้พวกเขาไม่อาจลืมได้ตลอดชีวิตเลย ป้าทุมกำลังก้มขุดหลุมอยู่ข้างๆกระท่อม ใบหน้าเปื้อนไปด้วยดิน และในมือของป้าทุมก็มีหัวใจสดๆของสัตว์บางชนิด ที่ยังคงเต้นตุบๆอยู่ ป้าทุมกัดหัวใจนั้นด้วยความรุนแรง ใบหน้าของป้าทุมเต็มไปด้วยเลือดที่ไหลย้อนลงมาจนถึงลำคอ รอยยิ้มเยือกเย็นและเต็มไปด้วยความกระหาย เสียงหัวเราะเบาๆ พร้อมกระซิบเสียงแหบแห้งว่า
อร่อยเหลือเกิน
เสียงนั้นแผ่วเบาจนแทบจะไม่ได้ยิน แต่มันแฝงไปด้วยความสยดสยองที่แทรกซึมไปในใจของทุกคนที่พบเห็น ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์วันนั้นรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว เขาแน่ใจว่าป้าทุมไม่ใช่คนปกติ และน่าจะเป็นปอบอย่างที่พวกเขาคิด ที่ล่าชีวิตสัตว์เลี้ยงของหมู่บ้านอย่างแน่นอน ยายเล่าต่อว่า ชาวบ้านพยายามเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับป้าทุม หากพบเจอก็จะไม่สบตา และหันหน้าหนีไปโดยทันที เพราะรู้ดีว่าการสบสายตากับผีปอบอาจทำให้พวกเขาถูกสิงและกลายเป็นเหยื่อไปด้วย หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น หมู่บ้านก็เริ่มระมัดระวังและทำพิธีขอพรป้องกันผีปอบ ทุกคืน แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีบางคนได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะแหบแห้งในยามค่ำคืน บางคนก็อ้างว่าเห็นเงาของป้าทุมยืนอยู่ที่ปลายทางเดิน โดยมีแสงจันทร์สาดส่องไปที่ใบหน้าซีดขาวของป้าทุม ดวงตาที่ดำสนิทไร้แววชีวิตและเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เมื่อเห็นสถานการณ์เลวร้ายลงทุกที ชาวบ้านจึงตัดสินใจไปหาหมอผี เพื่อทำพิธีขับไล่ผีปอบ ที่ครอบงำร่างป้าทุมมานานนับปีๆ หมอผีผู้นั้นเป็นชายแก่ที่มีชื่อเสียงด้านการขับไล่วิญญาณ และมีพลังในการปราบปอบ หมอผีก็เตรียมเครื่องรางและอาวุธพิธีต่างๆ จากนั้นก็ทำพิธีในคืนเดือนมืด คืนนั้นชาวบ้านทั้งหมดมารวมตัวกันที่กระท่อมของป้าทุม พวกเขาจุดเทียนล้อมรอบกระท่อมด้วยการสวดคาถากันเป็นแถว หมอผีก็เริ่มทำพิธีโดยใช้เชือกสายสิญจน์ล้อมรอบพื้นที่ เพื่อกักวิญญาณปอบให้อยู่ในวงนั้น ป้าทุมเดินดิ้นรนและส่งเสียงร้องที่น่าขนลุก ร่างกายของป้าทุมบิดเบี้ยว มีเสียงแหบแห้งออกมาจากลำคอ ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างพยายามหลุดออกมาจากร่างของป้าทุม หมอผีก็ใช้มีดด้ามงาช้างที่มีอาคมเฉพาะ แทงลงไปที่พื้นดินเพื่อเรียกปอบให้ออกจากร่าง เสียงกรีดร้องที่ดังออกมาจากร่างของป้าทุมนั้นเยือกเย็นและน่ากลัว จนทำให้ชาวบ้านทุกคนต้องถอยหลังไปด้วยความหวาดกลัว ร่างของป้าทุมสั่นไปมาอย่างรุนแรง ก่อนที่หมอผีจะท่องคาถาขับไล่สุดท้าย พร้อมกับเป่าข้าวสารที่ผสมน้ำมนต์ลงไปที่ตัวป้าทุม จู่ๆร่างกายของป้าทุมก็หยุดนิ่ง สายตาที่เคยโกรธเกรี้ยวก็หิวกระหายกลายเป็นสายตาที่เศร้าหมองและเจ็บปวด ป้าทุมร้องขอความช่วยเหลือ แผ่วเบาราวกับเป็นคนปกติอีกครั้ง ก่อนที่ร่างจะล้มลงกับพื้นและจากไปอย่างสงบ แม้ว่าหมอผีจะขับไล่ปอบออกจากร่างป้าทุมได้สำเร็จ แต่ชาวบ้านก็ยังคงหวาดกลัว เพราะหลังจากคืนที่ทำพิธีขับไล่นั้น มีบางคนในหมู่บ้านได้ยินเสียงกรีดร้องของปอบในยามค่ำคืน และบางครั้งก็ได้ยินเสียงหัวเราะแหบแห้งที่ดังออกจากป่า หรือทางเดินในหมู่บ้าน ยายบอกว่า ความเชื่อในเรื่องปอบยังคงฝังแน่นในใจชาวบ้าน และพวกเขาก็เชื่อว่าผีปอบอาจยังคงวนเวียนในหมู่บ้าน รอคอยเหยื่อคนใหม่ที่อ่อนแอและพร้อมจะสิงร่าง เพื่อให้มันได้ลิ้มรสความหิวโหยของมันอีกครั้ง หลังจากการทำพิธีขับไล่ปอบ และการจากไปของป้าทุม เรื่องน่ากลัวก็ยังไม่จบง่ายๆ แม้ว่าชาวบ้านจะคิดว่าปอบถูกขับไล่ไปแล้ว แต่วิญญาณชั่วร้ายยังคงหลอกหลอนหมู่บ้าน เหมือนว่าจะไม่หยุดตามล่าเหยื่ออย่างง่ายดาย ยายเล่าต่อว่า หลายคืนหลังจากการทำพิธีขับไล่ผีปอบ ชาวบ้านบางคนยังคงได้ยินเสียงหัวเราะแหบแห้งที่ดังมาจากทุ่งนา เสียงนั้นบางครั้งดังแผ่วๆ แทรกผ่านความมืดในยามดึก ราวกับวิญญาณชั่วร้ายกำลังหัวเราะเยาะการขับไล่ที่ไม่สำเร็จ หลายคนเริ่มฝันเห็นป้าทุมในชุดเก่าๆ ยืนจ้องมองจากขอบป่าด้วยสายตาโกรธเกรี้ยว บางคนก็ฝันว่าป้าทุมเดินมาใกล้ๆ พูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่า
ข้าไม่ยอม ข้าหิว และข้าต้องหิวตลอดไป
ยายบอกว่ามีอยู่คืนหนึ่ง มีชายหนุ่มในหมู่บ้านคนหนึ่งที่เคยล้อเล่นเรื่องปอบ ถูกพบอยู่ในสภาพเน่าสยดสยอง วันนั้นเขานอนหลับอยู่ในบ้านกับครอบครัวปกติ แต่พอตื่นมาในตอนเช้า ทุกคนก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าเขานอนแน่นิ่งโดยมีใบหน้าซีดขาว และดวงตาเบิกกว้าง ริมฝีปากมีรอยเลือดซึมออกมา ใบหน้าของเขาเหมือนเห็นบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต คนในหมู่บ้านต่างกระซิบว่า วิญญาณของป้าทุมมาเอาคืนแน่ๆ หรือไม่ก็มีผีปอบที่ป้าทุมทิ้งไว้เบื้องหลังให้ตามเขามา หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ชาวบ้านก็เริ่มกลับมาระมัดระวังและหวาดกลัวกันยิ่งกว่าเดิม ไม่มีใครกล้าออกไปทุ่งนา หรือเข้าป่าหลังหมู่บ้านในยามค่ำคืนอีกต่อไป แต่ในบางคืน คนในหมู่บ้านก็ยังคงได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน และเสียงคล้ายเสียงขุดดินก็ดังมาจากกระท่อมร้างของป้าทุม ซึ่งไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก ยายเล่าว่ามีคนเล่าลือกันว่าปอบที่เคยสิงป้าทุมมันไม่ได้ไปไหน แต่มันยังคงวนเวียนในหมู่บ้านเรานี่แหละ รอคอยให้ใครสักคนเปิดใจรับมัน เพื่อให้มันสามารถกลับมาในร่างใหม่และอาละวาดต่ออีกครั้ง ชาวบ้านจึงพยายามรักษาสภาพจิตใจให้เข้มแข็ง และระมัดระวังไม่ให้ตัวเองมีความกลัว หรือจิตใจที่อ่อนแอ เพราะเชื่อกันว่าปอบจะเข้าสิงเฉพาะคนที่มีจิตใจอ่อนแอและหวาดกลัวเป็นพิเศษ ในคืนหนึ่ง หลังจากเรื่องราวเหล่านี้เริ่มเงียบหายไป ชาวบ้านก็เริ่มผ่อนคลาย เชื่อว่าอาจจะพ้นภัยแล้ว แต่ยายบอกว่าไม่กี่เดือนต่อมา มีเด็กคนหนึ่งในหมู่บ้านชื่อว่าน้อย เริ่มแสดงอาการแปลกๆ เด็กคนนี้ที่เคยร่าเริงชอบเล่นกับเพื่อนๆในหมู่บ้าน แต่จู่ๆเขาก็เริ่มเงียบขรึม ชอบนั่งจ้องมองท้องฟ้า แล้วก็ทำตัวเหม่อลอย เหมือนกำลังฟังเสียงอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยิน พ่อแม่ของน้อยก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ และพยายามพาน้อยไปหาหมอ เพื่อดูว่าเป็นอะไรกันแน่ แต่หมอก็ตรวจไม่พบความผิดปกติใดๆ คืนนั้นพ่อของน้อยได้ยินเสียงลูกสาวหัวเราะเบาๆอยู่ในห้องนอน จึงเดินเข้าไปดู ภาพที่เห็นทำให้เขาตกใจแทบพูดไม่ออก น้อยกำลังนั่งอยู่ตรงมุมห้อง จ้องมองไปที่มุมมืดและยิ้มอย่างเยือกเย็น รอยยิ้มของเด็กหญิงคนนั้นแปลกประหลาด ไม่ใช่รอยยิ้มของเด็กไร้เดียงสา แต่เป็นรอยยิ้มที่ดูหิวโหยและเย้ยหยัน พ่อน้อยรีบคว้าตัวลูกสาวและถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่น้อยกลับกระซิบเสียงแผ่วเบาว่า
ป้าทุมมาหาหนู ป้าทุมบอกว่าหิว
เรื่องนี้ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านต่างพากันหวาดกลัว ว่าปอบของป้าทุมอาจจะยังไม่ได้ไปไหนจริงๆ มันอาจจะแค่รอคอยใครสักคนที่เหมาะสมที่จะเป็นร่างใหม่ของมัน ยายบอกว่าหลังจากเรื่องของน้อย ชาวบ้านต้องทำพิธีขับไล่กันอีกครั้ง และใช้เครื่องรางของขลังทุกอย่างที่มีเพื่อป้องกันผีปอบไม่ให้เข้าสิงเด็ก แต่บางคนยังเชื่อว่าปอบไม่ได้หายไปไหนจริงๆ มันก็แค่เฝ้ารอใครสักคนที่เหมาะสม เพื่อที่จะกลับมาอาละวาดอีกครั้ง ทุกวันนี้ยายบอกว่า ถึงแม้จะผ่านมาเนิ่นนานแล้ว แต่ชาวบ้านยังคงหวาดระแวงไม่กล้าออกไปไหนยามค่ำคืน และกระท่อมร้างของป้าทุมก็ยังคงตั้งอยู่ที่นั่น ท่ามกลางความเงียบและความมืด คนในหมู่บ้านเชื่อกันว่า หากใครมีจิตใจอ่อนแอ และเข้าไปใกล้กระท่อมนั้นในตอนกลางคืน เสียงหัวเราะแหบแห้งและเสียงกระซิบแผ่วๆ ของปอบจะตามมาหลอกหลอน พร้อมทั้งคำกระซิบที่ฟังแผ่วเบาว่า
ข้าหิว ข้ารอพวกเจ้าอยู่
ชมคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆอยากฟังเรื่องหลอนเรื่องไหนสามารถเมนใต้คลิปได้ หรือถ้าเพื่อนๆอยากฝากเรื่องเล่าสามารถส่งเรื่องราวมาทางเพจ เฟซบุ๊ก ช่องหลอนผีวิญญาณหลอนได้เลยนะคะ